ไอพี่มีอีกพี่มีอีก
ใครตายก่อนเป็นเกย์เว้ย
ใครตายก่อนเมื่อกี้
โอ้โห กูอยู่ในฐาน
โอเคอะไรเหี้ย
โอเคโอเค
เออพี่เซอร์แวนพูดใหม่ดิใครตายกับเป็นเกย์อะตั้งแต่คำนั้นมาผมไม่กล้าออกเลยพี่
ใครตายก่อนวะ
คุณนิวคุณนิวคุณนิวตายก่อน
เออใช่เหรอ
เฮ้ยผมไม่ใช่เกย์ผมไม่ใช่ไม่นะ
หยอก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 
อี
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย Highlight ครับผม
โอ้โหโอ้โหอะไรโอ้โหเอา
อ้าวไอ้เหี้ยแม่งอยู่ด้านบนไอ้สัตว์เอ้ย
เอาโปโปกูแตก
อ๋อ ชิบหายละ มีคนรู้ว่าผมมากลาง
สปายบอย อุ้ยเหี้ยหัวแปะโอ้
โอ้เยอะกลางสองตัวสามตัวกลางสามตัว
อันนี้อะไรวะเนี่ย
พอไว้พอไว้พ อไว้
One enemy remaining.
โอ้โหเว้ย
เล็บเท้าพวกแกเหม็นกันไหม
มันก็ต้องเหม็นเนี่ยถ้าถ้าใส่รองเท้าผ้าใบอะเหม็นแน่นอน
ไม่ครับ เออแต่ เท้ามันไม่ค่อยเหม็นหรอกแต่ว่าไอ้ไอ้ขี้เล็บอะเหม็นขี้เล็บอะเหม็นมากเลย
เล็บ เออ
ไอ้ขี้เล็บมันเหม็น
เล็บอะ
เป็นดำๆอ่ะพี่
ไอเล็บอะ ไม่ไม่เล็บ
พี่ตัดเล็บจริงๆนะ
เออมันก็ตัดเล็บจริงก็ดิไอ้เหี้ยกูตัดทีเดียวแล้วกูแบบไอ้เหี้ยแบบคันจมูกแล้วก็ซื้อเข้าไป
ซื้อ
เออไอ้เหี้ยซื้อเข้าไป
โอ้โหกินเชียบตัวเองหอมหอม
กูว่ากูล้างตีนทุกวันนะไอ้เหี้ยไอ้เราก็ว่าเราล้างตีนตัวเองทุกวันเอ้ยมันทำไมวะฝั่งนู้นมันเหมือนมันมีปิงไงไม่รู้อะ
บี
ว้าวมาตัวไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ย เหมือนปิ๊งปิ๊งไงไม่รู้
สี่ตัวเลย
ใครบอกในสี่เหลือสาม
ในในนั้นสี่ตัวเลยเว้ยโกกในนั้นน่ะอยู่ในนั้นมึงอะสามตัวเลยเว้ย
โอเคครับพี่
มึงวิ่งเข้าไปดูดิไอ้เหี้ยมึงไม่เชื่อกูอะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยเหี้ยกำแพงใครวะ
สี่ตัวได้ไหมสี่ตัวได้ไหมตาย
ตู มตูมตูม
ตายตายตาย
เอารอตัวหนึ่ง
ตายพวกมันตาย
แล้วรอตัวหนึ่ง ไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอะ
อับตูด
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนยิงไม่กาดเลยยิงขึ้นไม่กาดเลย
นี่แหละอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
การดิการดิยิง
โอ้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
นี่อย่างเยอะเลยไอ้เหี้ยกูลงกูลง
อัดเป็นปลากระป๋อง
อยู่เยอะใช่ไหมสัตว์อยู่เยอะใช่ไหม
อัดเป็นปลากระป๋องเลย
ได้ Highlight แล้วได้ Highlight แล้ว
พุทธเลยไอ้เหี้ย
ตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป
โอ้โหกลางสามเลยจ้ากลางสามอีกแล้วไปดู จริง โอ้โหทำไม
โอ้ โอ้ยเหี้ย
skill ไฟแกฮิวตัวเองได้นะปาลงพื้นน่ะมันฮิวตัวเอง
ไม่ผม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 จะกด X เว้ยแต่เสือกไปกด E โอ้โห อยู่ B อยู่ B สองตัวเลยอยู่ B
ออมหน้าออมหลังไว้เออฟังมันไว้ สโมกไว้ดิสโมก
อะไร
สโมกอะไรพี่
อะไรของเขาอะสมมติโอ้
สโมกเอิกไม่มีอะพี่ มีแค่สโมกควันกับสโมก
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
สมอง
โอ้โอ้มือสั่น
ก็พอ กูเหี้ยกูเกือบ กูเกือบทะลักออกปากเลย
เหม็นขนาดนั้นเหรอส้นตีนพี่อะ
ไม่ใช่มันแบบไอ อาหารมันตีกลับไงมันอ้วก
กดไหลย้อน
ส้นตีน อร่อย พี่กินขี้เล็บเข้าไปด้วยเหรอเนี่ย
โอ้ยโช
อืม
Thirty seconds left.
ไม่
โชเล่เย้ย
<laughs> ล้างมือด้วยนะครับ
One enemy remaining.
อุ้ย
โอ้
อุ้ย นัดเดียวนกสองตัว
อิขี้
One enemy remaining.
อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
ตัดใจดิ
<laughs> สะบัดมันยืดเลย
หืม ร้อยสามสามร้อยสามสามเม็ดเดียวตายเม็ดเดียวตาย
สไปอยู่นี่สไปอยู่นี่
โอ้โหย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวจะแฟดจะแฟด
พร้อมยัง ไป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 
เฮ้ย
เหี้ย
ไปเลยไปเลย
กูแบงค์สะดุ้งไอ้สัตว์เลย
เฮ้ยมีมีมีสไนสไน
ไปไหนไหนไหน
ไอ้เหี้ย ไอ้กล่องตะโกนแล้วพี่แบงค์สะดุ้งเลยสัตว์เอ้ย กูมองจออยู่ไงเหี้ยมือเขาสะบัดเลย
เดี๋ยว
<laughs>
ผิด
โอ้แม่งเข้ามาวางนี่ด้วยวะเนี่ย
กระโดดกระโดดข้ามกระโดดข้าม
ยิงดิยิงดิ
โดดข้าม
ได้ได้ได้เดี๋ยวครับ
อ้าว
กระโดดข้าม
สามศูนย์ชาเลนกูไอ้เหี้ย
Last round in the half.
ไอ้เหี้ยพีคกว่านั้นคือแม่งดักเลยพี่
<laughs>
ตกใจจริง
สไปสไปอยู่บีสไปอยู่บี
โอเค พี่ต้องใส่เอฟเฟกต์แบบไอ้ไพ่แบบฟักเกอร์
โอ้สองตัว สองตัวอยู่ตรงกลางอ่ะ
One enemy remaining.
อุ้ยเฮีย
ตัวมีตัวมีตัว
เกือบเก็บสี่แล้ว กูแล้วกูแล้ว
One enemy
เออ
ตัวท้าย
remaining.
มันอยู่มุมมันอยู่มุมมันอยู่มุมวิ่ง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 
เจ็บมากพี่ เจ็บมากพี่สวยครับ โอ้ยเกือบเกือบเดจาวู
Attackers win.
Play high stakes. You're lucky I'm generous. Or else your families would be next.
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยช็อตนี้ต้องช็อตประวัติศาสตร์เว้ย
<laughs> เฮ้ยผม เฮ้ยเฮ้ยผมเย็ดขี้โอ้โหกูนี่โหดขนาดนี้เลยวะ
โอ้ย <chuckles>